เจ้าหน้าที่เทศกิจที่จังหวัดลำปางเข้าไปเจรจากับคุณยายที่นำป้ายแล้วก็ก้อนหินไปขวางถนนหน้าบ้านไม่ให้รถมาจอดกีดขวางจนกลายเป็นข้อพิพาทกับผู้ใช้รถใช้ถนนมาหลายครั้งนะครับ เหตุการณ์เป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
นี่คือภาพของคุณยายท่านหนึ่งอายุประมาณ 90 ปีกำลังนำกระดาษป้ายข้อความไปติดรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ไม่ให้ใครมาจอดขวางบริเวณริมรั้วหน้าบ้านของคุณยายเหตุเกิดริมถนนรอบเวียงซอย 2 ในเขตเทศบาลนครลำปางซึ่งหลังจากแปะแล้วก็ได้เข็นรถเข็นที่ใส่อุปกรณ์ต่างๆกลับเข้าไปในบ้านพร้อมด่าทอชาวบ้านย่านนั้นเกี่ยวกับการจอดรถอยู่บ่อยครั้งโดยชาวบ้านพยายามร้องขอให้หน่วยงานเข้ามาแก้ไขปัญหาเนื่องจากได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของคุณยายคนนี้มานานกว่า 10 ปี
เขาก็จอดชั่วคราวนะเขาไม่ได้มาจอดแช่นะ
ไม่ใช่ฮะมาติดป้ายแบบนี้มันเป็นถนนสาธารณะนะครับ
ใช่สาธารณะแบ่งกันจอดไงเจ้าของมีสิทธิ์จอดหนึ่งคันนอกนี้ก็แบ่งกันคนนึงเขาจอดมาไปคนนี้นี่จะมาจอดแช่เหมือนอย่างบ้านตัวเองมันไม่ถูกนี่ไม่ต้องมาพูดมากหรอกควาย
ด่าใครควายครับคุณป้า คุณป้าด่าใครควายไม่ทราบครับ
ไม่รู้ คุยอยู่ดีๆไม่มีใครกล้าด่าหรอก
อ้าวอันนี้ถนนสาธารณะนะคุณป้ามาเขียนป้ายอย่างนี้มันไม่ได้นะ
ก็สาธารณะก็สาธารณะเราแบ่งกันจอดไงเจ้าของสิทธิ์มีสิทธิ์อยู่ไง
ล่าสุดวันนี้นายชนกรู้เกณฑ์หัวหน้าเทศกิจเทศบาลนครลำปางได้นำเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบบริเวณดังกล่าวพบว่ามีรถกระบะคันหนึ่งจอดไว้โดยมีอิฐบล็อกและกระถางต้นไม้มาวางปิดกั้นหัวท้ายซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปพูดคุยกับคุณยายพร้อมอธิบายว่าตรงนี้เป็นถนนสาธารณะบุคคลทั่วไปสามารถนำรถมาจอดได้โดยคุณยายไม่ควรจะนำกระดาษพร้อมกับข้อความต่างๆมาติดเพราะอาจจะเกิดความเข้าใจผิดหรือเกิดการทะเลาะวิวาทกับคนที่มาจอดรถได้ ขณะที่คุณยายให้เหตุผลว่าที่ต้องนำป้ายมาติดเพราะว่าอยู่ในบ้านจะได้มองเห็นรถมาจอดอยู่ตลอดเวลาซึ่งหากใครมาจอดเกิน1 ชั่วโมงก็จะนำป้ายไปติดว่าโปรดเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้คนอื่นได้จอดบ้างจะได้หมุนเวียนกันไปด้วยความหวังดีอยากจะแนะนำให้จอดได้แต่จอดได้ไม่นานและยืนยันว่าจะทำป้ายบอกคนจอดว่าอย่าจอดเกิน1 ชั่วโมงจึงทำให้การเจรจาในวันนี้อย่างไม่คืบหน้าหรือไกล่เกลี่ยได้ตามวัตถุประสงค์หลังจากนี้ทางสำนักเทศกิจก็จะกลับไปประชุมแล้วทำหนังสือส่งมาเตือนคุณยายอีกครั้งโดยห้ามนำป้ายมาติดและห้ามนำสิ่งของมากีดขวางบริเวณเส้นทางการจราจรหากนำหินหรือสิ่งของมาขวางทางอีกเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน